สายยางที่เราสวมเข้ากับก๊อกตรงนี้นะครับ มันหลวมเนาะนะครับ แล้วก็เราไม่มีปลอกรัดนะครับ เราก็ใช้สายยางแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นสายยางที่เราที่ผมเองตัดมาจาก ยางในของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ นะใช้วิธีการพันแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับ นะก็พันแบบนี้นะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับนะ ถ้าเกิดคุณผู้หญิงนะครับนะทำไม่ได้นะเพราะจะใช้แรงเยอะนะครับ ก็ต้องอาศัยคุณผู้ชายที่บ้านนะครับ เป็นตัวช่วยเนาะในการ ช่วยพัน <coughs> ช่วยรัดสายยางแบบนี้นะครับ นี่รัด พันนี้เลยนะครับนะสายยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ เราสามารถที่จะพันได้หลายรอบนะครับ แล้วก็ ช่วยยึดสายยางเข้ากับก๊อกให้แน่นแบบนี้นะครับ ดึงแน่นๆดึงตึงๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาก็ใช้วิธีนี้กันเยอะนะนะครับ สำหรับบ้านไหนที่ไม่มีปลอกนะครับ เอาไว้รัด สายยางเข้ากับก๊อกน้ำแบบนี้เนาะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ สอดเข้าไป นะครับ แล้วก็ <coughs> ดึงมานะครับ อ่านี่ก็เรียบร้อยนะครับ แน่นหนาดีนะครับ เปิดก๊อกน้ำได้เลยครับ ไม่มีรั่วเนาะนะครับ นี่โอเคนะครับนะใครสนใจนะครับ สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ